รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันพุธนะครับที่4นะครับนะพฤษภาคม2565นะครับ นะครับ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้2คู่นะครับนะ มาดูครับคู่แรกครับเป็นบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างครับเรอัลมาดริดนะครับพบกับแมนซีนะครับนะ คู่นี้ครับนะ นัดที่แล้วนะครับเล่นบ้านแมนซีนะครับเรอัลมาดริดก็ แพ้ไปนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านของ มาดริดนะครับ นะครับลิเวอร์พูลก็เมื่อคืนนะครับก็เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน นะครับรอระหว่างนะครับคู่นี้ครับเรอัลมาดริดกับแมนซีนะว่าใครจะนะครับได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลนะครับนะเรียบร้อยครับลิเวอร์พูลก็ดีใจด้วยสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับนะ ก็เข้าไปรอชิงแล้วนะครับนะ คู่สองครับเป็นบอลเดนมาร์กครับนะครับระหว่างครับมิดเทแลนด์นะครับกับ เบเจนนะครับนะเตะเวลา สี่ทุ่ม59นะครับนะส่วนคู่นะครับ มาดริดกับแมนซิตี้เนี่ยเตะเวลา 2:00 นนะครับไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ดูคู่แรกครับ คู่แรกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับ ราคาครึ่งลูกนะครับ นะ ลิเวอร์พูลไปเยือนนะครับชนะ 3-2 นะครับ กินครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเหมาก็จะให้นะครับ สูงครึ่งแรกสูงเต็มเวลานะครับเต็มเกมนะครับไปที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ นะ สูงเต็มเกม กินเต็มนะครับนะกินทั้ง2หน้าเลยนะครับนะ มาต่อคู่ที่2ครับคู่ที่2โอ้โหเรียบร้อยครับเสร็จปอดมันนะครับ เอาเหมาเชียร์ที่ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ที่ราคาปอนะครับ นะครับบอร์นมัธนะครับชนะ 1-0 เสียเต็มนะครับ เอาเหมาให้ต่ำไปที่1ลูกนะครับนะ ต่ำแรกนะครับต่ำแรกที่1ลูก นะครับต่ำแรก1ลูก นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยเสมอกัน 0-0 อ่ะ กินเต็ม นะครับ แล้วก็นะครับ เต็มเวลานี่ครับนะเอาเหมาให้ต่ำนะครับไปที่2ลูกครึ่งนะครับต่ำ นะครับสกอร์รวมแค่ 1-0 กินเต็มนะครับนะหน้าบอลนะครับเสียเต็มนะครับแต่สูงต่ำแรกกินนะครับแล้วก็ต่ำเต็มเวลา กินนะครับนะ ส่วนนะครับบอล VIP นะครับในกลุ่มของอาเหมานะครับนะ เรียบร้อยครับ บวกนะครับบวกอีกแล้วนะครับนะส่วนนะครับ บอลฟรีนะครับที่อาเหมาแจกนะครับ2ตัว นะครับ กินทุกวันนะครับนะบอกเลยครับกินทุกวันตั้งแต่วันที่1มานะครับ2ตัวนะครับแบบนี้นะครับที่เหมาให้ในกลุ่มนะครับ ตั้งแต่วันที่1มาเลยเนี่ยนะครับนะ กิน2ตัวเต็มตลอดนะครับทุกท่านกิน2ตัวเต็มตลอดนะครับใครอยากได้นะครับ นะ ก็ทัก ID Line ส่วนตัวมาได้ครับนะบอกว่า อยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับนะรับทีเด็ดบอลนะครับ เดี๋ยวเหมาจะส่งลิงก์นะครับให้ทุกท่านนะครับทุกท่านอยากได้บอลฟรีก็ทักมาครับใครอยากเข้ากลุ่ม นะครับรับบอล VIP บอลสดบอลสเต็ปนะครับก็นะครับทัก ID Line ส่วนตัวมานะครับทุกท่านนะครับนะอาจจะมีข้อแม้สักหน่อยครับสำหรับบอล VIP นะครับนะ ใครอยากนะครับได้บอลฟรีก็ได้ YouTube แล้วก็ในกลุ่มนะครับหรือในเฟซของอาเหมานะครับทุกท่านนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ อ่ะมาครับวันนี้นะครับ โอ้นี่บอลญี่ปุ่นเยอะนะครับ วันนี้ครับแมนซีเปิดหัวมานะครับนะครึ่งลูกครับนะบ้านผลบอลนะครับ มาดูครับสถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ แมนซีชนะ1ชนะ2ชนะ3ชนะ4แล้วก็มาดริดชนะไปที่1เกมเท่านั้นนะครับทุกท่านนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางแมนซีชนะนะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดของมาดริดนะครับ ชนะ1นะครับชนะ2ชนะ3นะครับนะแล้วก็แพ้1แพ้2นะครับ ที่ชนะ3เกมเนี่ยนะครับนะเป็นบอลในลีกนะครับทุกท่านนะแต่บอลถ้วยเนี่ยครับนะครับ บอลยูฟ่าเนี่ยครับแพ้2เกมเลยนะครับทุกท่านนะแพ้2เกมเลยนะ ดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับในบ้าน ชนะ1ชนะ2นะครับ ชนะ3แล้วก็แพ้ไปครับ2เกมนะครับสำหรับมาดริดนะครับ วันนี้ก็ต้องเดือดเลยนะครับทุกท่านนะสำหรับมาดริดนะต้องเปิดเกมบุกอย่างเดียวนะครับทุกท่านนะใส่แมนซีนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดของแมนซีนะครับ ชนะ1ชนะ2ชนะ3ชนะ4แล้วก็แพ้ไปครับ1เกมเท่านั้นนะครับสำหรับ แมนซีนะครับมาดูเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับในบ้าน ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทุกท่านนะชนะ1ชนะ2ชนะ3เสมอ1เสมอ2นะครับนะ สำหรับแมนซีนะครับ เรามาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเปิดมาครับที่ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.88 ครับส่วนเยือนอยู่ที่ 1.02 ครับ ในที่2ของที่ครับราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นที่ 1.06 นะครับส่วนเยือนที่ 0.87 ครับ ราคาโอเวอร์เลยแรกครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับนะ นะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับแล้วก็ เรทที่2ครับไหลขึ้นไปที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับนะ ราคาปอนะครับ ราคาโอเวอร์นะครับ ถือว่าสมดุลนะครับนะ บวกจากนะครับราคาน้ำนะครับอยู่ที่ 0.87 นะครับนะคู่นี้ครับ ต้องยอมรับนะครับว่า แมนซีเนี่ยนะครับมาดีจริงๆนะครับนะ วันนี้นะครับต้องบอกครับว่า มาดริดนะครับนะ ต้องเปิดเกมบุกนะครับอย่างเดียวนะครับนะแมนซีอาจจะรอจังหวะนะครับโต้กลับก็เป็นได้นะครับทุกท่านแต่ มองดูทรงแล้วไม่น่าแพ้นะครับสำหรับ แมนซีนะครับนะคุณนี้ก็เชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับทุกท่านนะ ครับเชียร์ที่แมนซีนะครับนะ มาดูคู่ที่2ครับ นะครับมิดแลนด์กับ เวเจนนะครับโหเปิดมาครับลูกควบลูกครึ่งครับบ้านผลบอลนะครับนะ ครับบอลถ้วยนะครับ หรือว่าสถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ มิดแลนด์ชนะ1ชนะ2ชนะ3ชนะ4แล้วก็เสมอกันไปที่1เกมนะครับเวเจนนี่ไม่เคยชนะมิดแลนด์ได้เลยนะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดของมิดแลนด์ครับโอ้โหผลงานดีจริงๆนะครับนะ ไม่แพ้ใครเลยนะครับทุกท่านนะชนะ1ชนะ2ชนะ3ชนะ4แล้วก็เสมอไปที่1เกมนะครับเรามาดูเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับในบ้านก็ชนะ1ชนะ2ชนะ3เสมอ1แพ้ไปครับ1เกมนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ราคาครับ มิดแลนด์ต่อเนี่ยลูกควบลูกครึ่งนะครับ แพ้นะครับนะ ลูกหนึ่งกินครึ่งลูกนี่ชนะหมดครึ่งลูกนี่ชนะหมดนะครับนะแต่ราคานี่ครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับนะ แต่ อันนี้นะครับ ไปเยือนนะครับนะแต่วันนี้เล่นในบ้านนะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดของเวเจนนะครับโอ้โหผลงานไม่ค่อยดีนะทุกท่านนะ ชนะ1เสมอ1แพ้1แพ้2แพ้ไปถึง3เกมนะครับนะ เรามาดูครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับเกมเยือนชนะ1เสมอ1เสมอ2แล้วก็แพ้ไปครับ2เกมนะครับ เรามาดูที่นะครับแฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกเปิดมาเนี่ยครับราคานะครับลูกควบลูกครึ่งทั้งเลทแรกนะครับแล้วเลทที่2ครับ ส่วนน้ำนะครับ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.90 ทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่2นะครับไม่ขยับไปไหนเลยครับนะ แล้วก็นะครับทีมเยือนในน้ำอยู่ที่ 0.95 นะครับทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่2เลยนะครับนะ ราคาโอเวอร์กันไปครับอยู่ที่2ลูกครึ่งทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่2นะครับนะครับถ้าดูจาก ราคาน้ำครับนะราคาไม่ขยับไปไหนมาคู่นี้อาเหมาขอเชียร์เจ้าบ้านนะครับ นะครับดูง่ายๆหน่อยครับนะ มาสรุปครับ คู่แรกครับเชลที่แมนซีนะครับ ราคาปอนะครับ แล้วก็นะครับ คู่ที่2เชลที่นะครับมิดเทอร์แลนด์นะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับให้สูงนะครับเต็มเกมไปด้วย2ลูกครึ่งควบ3นะครับ สูงครับ นะครับแล้วก็คู่แมนซี กับมาดริดเนี่ย หน้าสูง3ลูกนะครับนะน้ำน้อยไปหน่อยนะไม่เป็นไรครับประมาณนี้ร้อยน้ำไม่เยอะค่อยกดสูงเต็มเกมก็ได้นะทั้ง3ลูกนะครับทุกท่านนะ ครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับใครอยากรับทีเด็ดเพิ่มก็ทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้เลยนะครับทุกท่านนะครับก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนจากเอาเหมานะครับทุกท่านนะครับวันนี้เหมาก็ต้องขอตัวทุกท่านครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ